มาจัดเตรียมนำส่งมีดกุลขาเล่มนี้กันนะคะ เล่มนี้ก็เป็นสไตล์เนปาลีสไตล์นะคะ ก็เป็นรูปลักษณ์แบบเหมือนงานประดับชิ้นงานที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ เป็น signature ของทางเนปาลเลยนะคะ ก็มารีวิวให้เห็นเนื้องานกันนะคะ สำหรับเล่มนี้ก็ลูกค้าได้สั่งไว้ จริงๆก็สั่งไว้ตั้งแต่รอบแรกๆแล้วล่ะค่ะนะคะ วันนี้เดี๋ยวเราเตรียมนำส่งนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นชิ้นงานที่ใช้ประดับด้วยงานทองเหลืองกับทองแดงบริสุทธิ์นะคะ แล้วก็มีเหรียญของเนปาลีนะคะ นี่แล้วก็ตอกงานตอกลายนะคะ มีธงชาติประจำสัญลักษณ์ของเขาเลย แล้วก็รูปนะคะ ปาโกด้าหรือว่าเจดีย์รูปทรงหอปราสาทซึ่งมีความเป็นมรดกโลกของเขาเลยนะคะ ที่ เมืองปักกะปูหรือว่าที่ปาตันก็มีหลากหลายที่เลยนะคะ ที่เป็น ของขึ้นทะเบียนมรดกโลกของประเทศเนปาลนะคะ และนี่ก็เป็น Coin Khukuri นะคะ เป็นรุ่นแบบดั้งเดิมที่มีเอกลักษณ์ประดับชิ้นงาน จริงๆบอกว่าดั้งเดิมไหมก็จะบอกว่าเป็นชิ้นงานที่ถูก เรียกว่ามาประยุกต์ตกแต่งเรื่องของปลอกชิ้นงานให้เกิดความสวยงามที่เป็นกลิ่นอายของประเทศเขานะคะ นี่เลย ก็สวยงามนะคะ โอเค ชิ้นนี้ก็เดี๋ยวเราจะเตรียมแพ็คส่งมอบให้ลูกค้า ความยาวของเล่มนี้นะคะ อยู่ที่ 15 นะคะ 15 นิ้วนะคะ โอเค แล้วก็ใบมีดเขาอยู่ที่ 8 นิ้ว นี่ค่ะ เล่มนี้นะคะ จริงๆเรามีสั่งไว้นะคะ หลายเล่มอยู่ แต่ว่ารอบนี้นำได้เลือกที่จะนำเข้ามาได้ จริงๆ อันนี้นำได้มา 1 ชิ้นนะคะ เพราะว่ารอบนี้มีโควต้านำมาไม่เกิน 7 ชิ้น ก็ทยอยนำเข้ามาได้แค่นี้ เดี๋ยวเราจะมีส่งมาอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ค่อยๆนำเข้ามา แต่ว่าของนี่อยู่ที่เนปาลหลายเล่มแล้วนะคะ โอเค นี่เลย นะคะ ท่านที่สนใจสำหรับเล่มนี้นะคะ เล่มนี้ก็ราคา 4,900 บาทนะคะ สนใจอย่างไรแล้วก็ทักมาได้นะคะ เราก็จะมอบไปพร้อมกับห่อผ้าห่อของมงคลให้กับ ทุกๆท่านนะคะ นี่เลย โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่ให้ยาวเกินไปนะคะ ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะห่อมอบไปให้นะคะ อีกนิดนึงอีกนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเราเก็บงานให้เรียบร้อย แล้วก็จะส่งตรงไปให้กับลูกค้าทีหนึ่ง นะคะ ก็ขอบคุณมากเลยนะคะที่ติดตามกัน ขอบคุณมากเลยค่ะ